สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ มาศึกษา ดูงาน ที่วรินทรฟาร์มครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สอง ท้องหกเดือน ตัวจริงใหญ่แฮง เชื่องเชื่องจับได้ครับ เอฟ สอง ครับ ตัวนี้ก็ท้องครับตัวนี้น้องมันเพิ่นว่าครับ แต่แนมบ่เห็นครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวจริงนี่งามแรงเดี๋ยวผมซูม ตัวจริงครับ น้องน้ำตาล เอฟ สอง ท้องหกเดือน แต่บ่รู้ว่าท้องพ่อใดครับบ่ได้ถาม เดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนต่อ ตรงหน้าที่มันสิเป็นเลี้ยง กวางนะครับกวางกับนกกระจอกเทศ นี่เป็นชาโลเล่ ชาโลเล่ เราสิพาเบิ่งไปทีละโตนะครับ ชาโลเล่ นี่เป็น เลือดร้อยจูเนียร์ครับ แบรนด์เพิ่นเอง สามวอ เลือดร้อยจูเนียร์ มักก็ถามเพิ่นได้เด้อครับประมาณสามแสนห้า นี่ก็เลือดร้อยครับ เพิ่งคลอดลูก ได้สิบมื้อครับ เบิ่งการบริหารจัดการฟาร์มเพิ่นครับเพิ่นสิแยกแยกกรงเด้อครับแม่กับลูกเพิ่นย้านมันไปเหยียบหางลูกมันครับ
ไปก็จะได้ไปซื้อของให้หัวหน้าคือเก่าตัว
นี่อีกแม่หนึ่งครับ แยกเพศเบิดเป็นบ่ครับนี่สามตัวนี่ สามตัวนี้แยกเพศเบิดได้บ่ครับ โอ้ ตัวนี้ใส่แยกเพศ ออกมาเป็นตัวแม่ ผลผลิต สิบมื้อ ตัวนี้เป็นแม่ครับ ไปเบิ่งตัวต่อไป ตัวนี้ก็ ลูกมันครับอยู่ข้างหลังครับ มาเบิ่งตัวทีเด็ดครับ ทีเด็ด ทีเด็ดในงาน เบิ่งไงครับ โอ้ย หย่อนแสงครับ ทีเด็ดครับ ตัวนี้เป็นม้วน จับสัตว์นะครับ ม้วนจับสัตว์ นี่คือม้วนล้อจับสัตว์ครับ ตัวนี้คือตัวจับสัตว์ครับ คันตัวใดขึ้นตัวนี้มันสิ ย่างนำเลยครับ อยู่ในนี้มีทั้งเลือดร้อยเลือดผสมครับ เลือดร้อยหนึ่ง สอง สามครับ ที่เหลือเลือดผสมครับ พื้นที่เดินเด่น มื้อนี้ก็มาศึกษาเป็นเป็นแนวทาง ศึกษาเป็นแนวทาง ว่าสิเฮ็ดคือเพิ่นนี่ล่ะครับ บางตัวมันก็เป็นสัตว์เงียบเพิ่นว่าครับ เพิ่นให้เป็นความรู้ คันแนวนี้ปึ๊บคันมันเป็นสัตว์ตัวผู้มันก็สิย่างนำก้นครับ คันเราขังไว้เราก็สิบ่รู้เดะมันเป็นสัตว์เงียบ เพิ่นแนะนำมาว่าแนวนี้ แบบฟาร์มเพิ่นว่าแบบคอกคาวบอย ตัวนี้สิเป็นลานอาบน้ำ เป็นลานอาบน้ำ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวที่เด็ดอีกครับ มันย้อนแสงมันหันแนมบ่เห็น เออ มุมนี้ได้ครับ ตัวที่เด็ด ใหญ่แรงนะครับตัวนี้ สูงร้อยห้า ห้าสิบห้าบวกมั้งผมไปวัดเบิ่งครับ งัวประกวดเพิ่นครับ เบิ่งครับ ตัวนี้ลูกน่าสิ
แม่มันอีหัวดูที่สุด
ประมาณสามเดือนครับเพิ่นว่า
แม่มันพันบ่มีเขา
ไผอยากมาดูงานก็
บ่มีเขามันอยากให้เขา
เพิ่นว่ามาดูได้ครับ
จะหมดเลยแม่
ฟาร์มอื่นบางเทื่อเขาก็บ่ให้เข้านะ มันเป็น เป็นโรคระบาด อันนี้คือเดี๋ยวซาโรเดมาปนครับ
เป็นบีทครับผม
บิสมาสเตอร์ครับ โอ้ แม่นแม่นแม่นคนละสี
มันมันรุ่นเดียวกันแล้วเอาไว้น้ำกันครับ
อืม อัน อันนี้เลือดร้อยอยู่บ่ครับนี่
ตัวนี้เป็น เอฟ สอง ครับผม
เอฟ สอง ครับ
ลูกลูกซีไว้ครับ
ลูก ซี วาย ทั้งสองเลยบ่ครับ
ครับผมตัวนี้ถึงยานมหกเดือนตัวนี้
เอฟ สอง ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ เบิ่งมุมไกลครับ เบิ่งความยาวครับ แบบบริหารจัดการครับ สิแยกลูกครับ อันนี้เป็นเลือดร้อยครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ด ไปดูฟาร์มอื่นต่อครับ